สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการบันทึกฆราวาสนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ปากน้ำนะครับตำบลปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาร่วมพูดคุยนะครับเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับกับแขกรับเชิญท่านนี้นะครับ ซึ่งแขกรับเชิญท่านนี้นะครับผมจะบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าเขาอยู่ในวงการเกจิฆราวาสนะครับมาเป็นเวลาเกือบ20 ปีนะครับจะเป็นใครกันนั้นนะครับไปร่วมรับชมกันได้เลยครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่แขกรับเชิญเรานะครับก็อยากให้แขกรับเชิญเรานะครับแนะนำตัวกับพี่ๆน้องๆทางบ้านหรือว่า FC ทางบ้านหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผมชื่อโหน่งครับโหน่งบางปิ้ง
อ่ะ นี่นะครับอยู่กับพี่โหน่งบางปิ้งนะครับก็ผมอยากรู้ครับพี่โหน่งคือพี่โหน่งเนี่ยเกิดที่ไหนนะครับเป็นคนที่ไหนตั้งแต่ เกิดเลยตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ คือ ผมเกิดจาก สมุทรปราการเนี่ยแหละครับแล้วก็คือเด็กบางปิ้งด้วยเด็กปากน้ำเด็กสมุทรปราการแท้ๆเลย
อืม เป็นคนสมุทรปราการเลย นี่นะครับอยู่กับพี่โหน่งบางปิ้งนะครับเป็นคนโดยบางปิ้งโดยกำเนิดเลยนะเป็นคนสมุทรปราการนะครับทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าพี่โหน่งเนี่ย รู้จักอาจารย์ศักดิ์ได้ยังไงนะครับรู้จักอาจารย์ศักดิ์ไหนมาบ้างครับ
ก็อาจารย์ศักดิ์ก็รู้จัก เยอะครับแต่ว่า
อืม
สิ่งที่ผมชอบคือ บ้านมีดี
อืมเน้นเลยนะว่าบ้านมีดีนะครับพี่
ใช่ครับผม
มันเป็นมายังไงครับพี่ถึงเราถึงรู้จักบ้านนี้ชอบบ้านนี้
ก็สมัยก่อนจะคิดว่าความชื่นชอบไหมเหรอไม่มันก็ไม่ใช่ความชื่นชอบนะ
ครับพี่
คือ รุ่นต่อรุ่นอ่ะใช้คำว่ารุ่นต่อรุ่น
ครับ
เบนนึกออกว่ารุ่นต่อรุ่น
ครับ
คือสมมุติว่ารุ่นพี่เราสักมาเราก็ต้องสักบ้าง
อืมคือเราเห็นคนนี้สักมาแล้วอืม
คือเราเห็นสิ่งที่เขาได้มา
อืมครับ
ใช้ได้
อ่าครับ
ใช้ได้อ่ะเราก็อยากได้บ้าง
อืม
เราก็เลย เสาะหา
อืมแสวงหาเสาะหา
สวายหาว่า
แบบที่เขามี
ใช่ว่าเฮ้ย พ่อป่องเนี่ยอยู่ที่ไหน
อืม
หรืออาจารย์ป่องเนี่ยอยู่ที่ไหน
คือผมถามย้อนกลับไปหน่อยพี่คือ พี่รู้จักเนี่ยรู้จักพ่อป่องเลยใช่ไหมหรือว่ารู้จักอาจารย์ท่านอื่นอีก มีอาจารย์ท่านอื่นอีกไหม
อาจารย์ท่านอื่นก็พอรู้จักอยู่แต่ว่าเราไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
อืม อ๋อครับ
ก็ ถ้าถามว่าถึงตอนนี้ก็รู้จัก
อืมแต่เดิมทีเราเนี่ยคือญาติพี่น้องเรารุ่นพี่เราในซอยหรือว่าคนที่รู้จักกันใกล้ชิดกันเนี่ยก็คือมาทางบ้านมีดีหมดเลย
ใช่ตั้งแต่รุ่นปู่เที่ยงแล้วอ่ะ
มาอืม อ๋อตั้งแต่รุ่นปู่แล้ว
ใช่
นะครับนี่ครับ
คือว่า รุ่นลุงเรารุ่นอาเราปู่เราเนี้ยเขาสักปู่เที่ยงมาตลอด
ครับพี่
เราก็อยากสักบ้างแต่เขาบอกว่ามึงสักไม่ทันหรอก
ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้ว
ยุคนี้ก็ต้องเป็นยุคพ่อป่องร่วมมานานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือรู้จักบ้านนี้จากพี่ๆน้องๆจากพ่อป่องแล้วไปยังไงพี่หรือว่ามีคนพาไปไหมแต่ก่อน
ก็แต่ก่อนเสาะหาก่อนที่แรกอะเราเรียนอยู่
อืมอ๋อ
เราใช้คำว่าเราเรียนอยู่
ครับตั้งแต่สมัยเรียนเลยอืม
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนเราเรียนอยู่เงี้ย เราเรียนอยู่ป .6
อือหือ
นะเราก็ไม่ได้แบบเรียนสูงอะไรมากมายฮะแต่ว่าแบบ เราออกค่อนข้างเกเรไปแล้วอ่ะ
อืมมีแววตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ใช่ เราก็เลยเรียนน้อยหน่อย
ก็เลยบวกกับว่าชื่นชอบทางนี้เป็น
ใช
ในใจ่เราด้วยแล้ว
เราเห็นรุ่นพี่รุ่นลุงเราอ่ะ
ครับ
คือของใช้ได้อ่ะ
อืมสักมาแล้วมันใช้ได้เลยอืม
ของดีเลยอ่ะเออ ทั้งทุกอย่างทุกด้านทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
เราก็เลยแบบเฮ้ยเราอยากได้บ้าง คือวัยรุ่นอ่ะเฮ้ยเราอยากได้บ้างเฮ้ยเราเริ่มแล้วอ่ะฮะ
อืม อืมครับ
คือพอเสร็จปุ๊บเราเรียนแค่ป .6
ครับ
พอป .6 ขึ้นเทอมสองเราเริ่มสอบหาแล้ว
อืม
เฮ้ย กูอยากสักบ้างว่ะพากูไปหน่อยก็เราก็ไปกัน
ครับ ไปกันเองเลยนะตอนนั้นไปกันเองเลย
ไปกันเอง ก็คิดว่าเพื่อนเราเรียนม .1 ม .2 ม .3 แต่เราเรียนป .6
อือหือป.6 นี้ก็เริ่มอยากได้แล้วนะอยากมีแล้วนะ
ใช่แต่เราเป็นคนที่แบบ เราใช้คำว่าเราโง่ดีกว่า
ครับ
เราก็เลยซ้ำชั้นบ่อย
อืมครับ
เราก็เลยเพื่อนอะขึ้นอะเพื่อนกันเลยแบบอายุเท่ากันเลยเพื่อนอาจจะขึ้นมหนึ่งมสองแล้วแต่เรายังเรียนอยู่แค่มหนึ่ง
ครับพี่
พอเสร็จปุ๊บเราก็เฮ้ยเพื่อนเราแทงมาเว้ยที่เราอยากได้บ้างเว้ยเราก็ถามเพื่อนไปที่ไหนเพื่อนก็เลยพาไป
อืม ครับ
ไปขึ้นครั้งแรกนี่ขึ้นบ้านเนี่ยโหขนลุกเลย
ผมขอบรรยากาศวันนั้นหน่อยพี่ความรู้สึกวันที่ไปวันแรกเลยเป็นยังไง
ตื่นเต้น
ผมตื่นเต้นเลยนะวันนั้นไปถึงตื่นเต้น
ใช้คำว่าตื่นเต้นแต่ใจจริงๆอะอยากได้อยากสักเลยวันนั้นแต่ไม่ได้
อืม ครับ ไม่ไปวันแรกไม่ได้เลยนะคือ
ไม่ได้ไม่ได้
ผิดหวังเลยวันนั้น
ผิดหวังเพราะว่าเรายังเรียนอยู่ป .6
อืมมันอายุมันยังห่างนะพี่
เทอมสอง เรายังใส่นักเรียนอยู่
อ๋อไปทั้งชุดนักเรียนเลยด้วย
ใช่ชุดนักเรียนอยู่เลยเทศบาลห้าวัดกลางวรวิหาร
ครับ ครับอืม
คือคนหนึ่งเขาเรียนสปงสปกันหาดอมุลหามาลา แต่เราก็เด็กเทศบาลห้าคนเดียวคือเราเรียนทำชั้นบ่อยอะ
อืม ครับพี่ อืม
แต่พ่อสักให้สักให้น้ำมัน
อ๋อพ่อยังเมตตาให้ได้ให้เป็นน้ำมัน
ให้น้ำมัน
ผมถามหน่อยพี่เท้าความไปถ้าจะสักยันต์เนี่ยเดี๋ยวให้เป็นความรู้กับพี่ๆน้องๆทางบ้านถ้าจะสักยันต์เนี่ยอายุต้องประมาณเท่าไหร่พี่ ถึงจะสักได้
ก็ 18ขึ้น
18นะครับพี่น้องๆรุ่นหลังนะครับ18นะค่อยไปสักกันนะครับ
18 ขึ้น
18 ครับ ถึงจะ
แต่ถึงที่18ก็บางทีก็ได้น้ำมันนะถ้าเกิดรุ่นน้องอ่ะ พ่อเขาจะถาม
ครับ
เรียนไปถึงไหนแล้วอะไรแล้วสมัยก่อนนะถ้ามึงเรียนทางราชการอ่ะพ่อจะไม่สักให้เลย
ครับ อืมท่านยังมีความเป็นห่วงอยู่กับหน้าที่การงานเรา
ใช่เป็นห่วงใช่ถ้าคุณไปเรียนราชการ
อืม
พ่อจะถามเลยว่าเฮ้ยมึงเรียนถึงไหนแล้วเรียนทางสาขาไหนสายไหน
อืม
ถ้าเกิดมึงเข้าไปเรียนราชการพ่อจะไม่สักให้
ครับ
ให้น้ำมันอย่างเดียว
ยังดีนะที่พ่อเขายังนึกถึงเรานะครับ
ใช่พ่อให้น้ำมันใช่
โดยที่แบบไม่ได้สักไปให้ก่อนเลยโดยที่ไม่ถามไถ่ก่อน
ใช่ ใช่
ยังดีนะครับท่านผู้ชม
พ่อจะไม่สัก
อืม
ก็เอาง่ายๆตอนที่พี่ไปอ่ะ พ่อก็สักน้ำมันให้อย่างเดียว
ครับผมถามหน่อยว่าได้ยันอะไรมาน้ำมันจำได้ไหมพี่
น้ำมัน ได้ครบหมดได้เยอะ
ได้เยอะด้วย
ใช่
พิมพ์แรกคืออะไรครับยันแรก
เก้ายอด
เก้ายอดนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็
พศอะไรครับพี่จำได้ไหม
บัว
บัวแก้วนะใช่ไหมครับ
บัวแก้ว
ประมาณพศอะไรพี่
บัวแก้วบัว
จำได้ไหม
ก็น่าจะเป็น37
พศ2537 นะครับท่านผู้ชม
37 หรือ 36ประมาณนี้
ฟังกันไม่ผิดนะ
ประมาณนี้
อืม
ได้น้ำมันแน่นอน
ครับ
การันตีได้น้ำมันแน่นอน
อืม
แล้วพอเราจบจากป .6 มา
ครับพี่
แล้วเราไม่ได้เรียนเราก็ขึ้นไปหาพ่อ
ครับ
พ่อถามว่าทำไมไม่ใส่ชุดเรียนมาทำนองนี้ฮะ
ของพ่อยังจำได้อยู่
จำได้เพราะเราใช้คำว่าอาทิตย์หนึ่ง
จำได้ยังจำได้ ครับ
นี่ใช้คำว่าอาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออาทิตย์เดียวเอง
อาทิตย์หนึ่งเราไปเรียนกี่วัน
อ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมนะก็คือเราอยากไปทางนี้แล้ว
แต่มันไม่ดีนะเราโดดเรียนมันไม่ดี
อืมครับครับ
อย่าทำตามคือ
ครับ
ค่อนข้างเรารักในสิ่ง ที่เราอยากได้ด้วยแล้วเราศรัทธาเราถึงไป
อื มครับครับนี่นะครับจากปากพี่รุ่นใหญ่เลยนะความศรัทธามาเป็นที่ตั้งนะครับ
ก็คือบางทีบางวันเราก็ไปเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
อืมครับ
แต่บางทีก็ไปวันธรรมดามันก็ไม่ดีนะเพราะเราโดดเรียนโดดอะไร
ใช่พี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับน้องๆรุ่นหลังจำไว้ด้วยนะครับ
ใช่ เราก็ไปวันธรรมดาก็ได้น้ำมันกันสาดสมัยก่อนไม่มีคน
เงียบใช่ไหมครับตำหนักแต่ก่อนนี่ประมาณกี่คนพี่วันพี่ไปทีบรรยากาศภายในบ้านบนบ้านตำหนัก
เงียบมีน้อย ก็ปากน้ำก็ทุกโรงเรียนอ่ะ
โอ้โหไปกันเต็มเลย ก็คือ
ก็ไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าเยอะ
ไม่ ไม่เยอะแต่ว่าก็คือปากน้ำเนี่ยพบ
ใช้คำว่าเด็กเกเร
อ๋อจะเป็นอย่างนั้นไปแบบว่าคือจำหน้ากันได้แล้วแบบไปจนจำหน้ากันได้
เด็กโดดเรียน โดดเรียนก็ จะมีใครก็เฉพาะพวกเรานี่แหละ
อ๋อครับ
ก็จะมีพวกอื่นเสริมไปบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ
ครับพี่
เราตั้งใจเรียนให้ดีกว่า
อืม
แต่ในช่วงนั้นเลยเนาะ
ครับ
ช่วงปี36 37ก็เริ่มสักมา
ย้อนไปอีกประมาณเกือบ30ปีนะครับท่านผู้ชมนะเกือบ30ปีนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็เราก็เริ่มสักหมึก ครั้งแรกตอนที่เราบอกพ่อว่าเราไม่เรียนม.1 แล้วพ่อผมไม่เรียนแล้ว
ครับ
พ่อเขาคิดนะคิดคำนวณก่อนว่ายังไงเราก็ยืนยันว่าเราไม่เรียนแล้วพ่อแทงหมึกแดงให้เลย
เป็นยันอะไรพี่ยันแรกเก้ายอด
เก้ายอด ซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อซ้ำอีกทีจากที่เราได้น้ำมันเก้ายอดแล้ว
ใช่ได้ทุกอย่าง
ก็มาซ้ำหมึกเป็นเก้ายอดอีกทีหนึ่งอีก
ใช่
แล้วผมถามพี่โหน่งหน่อยครับพี่ การสักยันต์เนี่ยพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทางบ้านจะรู้นะครับว่าการสักยันต์เนี่ยจะมียันครู ทีนี้ยันครูบ้านมีดีคือยันอะไรครับพี่พอพูดได้ไหม
ยันครูเหรอ
ใช่ยันครูบ้านมีดี
เอาเฉพาะตัวพี่ใช่ไหม
ครับ
ที่พี่เห็นเพื่อนๆที่แทงกันเริ่มต้นเลยนะ
ครับ
เริ่มต้นที่แทงกันนะคือพ่อบอกจะให้เก้ายอดก่อน
เก้ายอดเป็นยันแรกเลย
เก้ายอด เก้าแยก
ที่จะมาติดเนื้อติดหนังเรา
ใช่
เป็นเก้ายอด
คือเก้ายอดแล้วก็ไล่ลงมาแล้วแต่พ่อแล้ว
อืมแล้วทีนี้ผมสอบถามพี่โหน่งหน่อยพี่ เราจะไปเนี่ย นี่ผมถามแทนท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าเราจะไปบ้านมีดีนะครับเราสามารถเลือกยันได้ไหมที่เราจะสัก
ถามว่าเลือกได้ไหมเหรอเลือกไม่ได้นะ
เลือกไม่ได้
ผมบอกว่าเลือกไม่ได้แล้วแต่พ่อเขา
อ่าแล้วแต่พ่อเลยนะครับ
ใช่แล้วแต่พ่อเขาว่า สมัยก่อนอ่ะเขาไม่ค่อยเลือกกัน
อืม
นึกออกปะ คือพ่อแทงผมหน่อย
ครับ
คือเดี๋ยวพ่อจัดให้เลย
อืมก็
ว่าไอ้คนเนี้ยสมควรจะต้องแทงอะไรเหมือนกับท่านรู้อะว่าเอาไปคุ้มตัวมึงไว้อันนี้ไว้
ครับ
เหมือนกับไอ้นี่มันลอกไว้เกเรไว้
อืม อืม
เอาให้มันสงบสงบหน่อย
อืมเสริมเราด้วยคุ้มกั่นเราด้วยไปใน่ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างเงี้ย ใช ใช แต่มันก็ไม่ได้ว่าง่าย
อืมครับพี่
และมันก็ไม่ได้ยากสมัยก่อนนะแต่ว่า
ครับ
จะไม่ได้ทุกคนนะ
อืม
ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่ากูต้องได้อันนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อืมแล้วสมมุติว่าถ้าเราไปกันเนี่ยสมมุตินะครับเราไปกันสักสี่ห้าคนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ คนไม่ได้บ้างไหมพี่ในบรรดากลุ่มที่ไปเนี่ยสมมติไปสี่คนเนี่ยมีไม่ได้ไหมหรือว่าได้ทั้งหมดในสมัยยุคพี่อย่างเงี้ย
ยุคพี่เอางี้ล่ะ ตอนพี่จบมาใช่ไหม หรือเอาตอนถ้าเกิดตอนเรียนอยู่
ตอนเรียนอยู่
ก็ได้ทุกคนแต่ได้เป็นน้ำมัน
อืมอืมได้เป็นน้ำมันแทน
นึกออกไหม ได้เป็นน้ำมัน
ครับ
พอเริ่มเราไม่ได้เรียนแล้วอ่ะพ่อป่องจะถามเสมอว่า จะดีเหรอ พ่อป่องจะพูดเสมอจะดีเหรอ
ครับ
อย่าเลยมึงยังเรียนอยู่แต่ถ้าเรายังยืนยันคำเดิม
ครับ
คือความมั่นใจของเราเราไปบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าอ่ะ พ่อป่องเขาจะให้
อืมอยู่ที่ความมานะเราความเพียรเรา
แต่เขาไม่ ได้ให้สิ่งที่เราพูดนะว่าพ่อผมอยากสักหนุมานอยากสักตัวนี้ตัวนั้นไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะ
อ๋อ
สักให้เอง
อยู่ ที่ ดุลยพินิจของพ่อท่าน
ใช่
ว่าเราเนี่ยสมควรเอาอะไรไปคุ้มตัว
ใช
เอาอะไรไปเส่ริมดวงเราเสริมตัวเราอืมเป็นอย่างนั้นไปนะครับ
ใช่ใช่ ใช่แต่ก็สนุกนะสมัยก่อนอ่ะ ก็
อืม
วัยรุ่นนะ
ครับพี่
มันก็โอเคสนุกดีแต่พอยุคนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแล้วฮะ
ตามยุคตามสมัยไป
ตามยุคตามสมัยใช่
แล้วผมขออนุญาตสอบถามแทนท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยการเดินทางเนี่ยสมมุติว่า สมุทรปราการไปบ้านพ่อเนี่ย ไปยังไงครับพี่ ในสมัยยุคพี่ไป
ก็ ถ้าสมัยก่อนลูกพี่พวกพี่ใช่ไหมก็นั่ง36
อืมนั่งรถสองแถว36
นะ 36ไปลงท่าเรือ
ครับ
ปากน้ำบ้านเราพระแดง
ท่าเรือปากน้ำ
แล้วก็นั่งเดี๋ยวไงนั่งมันนานแล้วอะแต่
อืมบ้านมีดีเนี่ย เดิมทีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณหรือผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าบ้านมีดีว่ายังไงตำหนักชื่ออะไรที่แท้จริงและอยู่ที่ไหนพี่ อ่า
เขา ถามว่าตอนนั้นพี่ก็เกิดไม่ทันหรอกแต่สมัยรุ่นพี่ที่ทันทุกวันนี้นะ
อืม ครับ
ก็จะไปฝั่งธนจะใช้คำว่า รุ่นพี่นะ
ครับ
เฮ้ยไปฝั่งธนกันไปหาพระปองกัน
อืมจะเรียกว่าไปฝั่งธนไปหาพ่อป่อง
ใช่
อยู่ที่ไหนพี่ตำแหน่งเผื่อที่พี่ๆน้องๆทางบ้านอาจจะไม่ทราบกัน
บ้านโปะ
บ้านบุ
บ้านโปะ
นี่นะครับชุมชนบ้านบุนะครับตอกบ้านบุจรัญ32นะครับ
บ้านโปะ ใช่จรัญ 32แล้ว
อ่า
ขึ้นไปที่แรกก็จะเจอหน้าหิ้งจะเขียนว่ามีดีบนหิ้งแต่สมัยก่อนพวกพี่ยังไม่ได้ค่อยพิจอะไรกันมากไงอะ
อืม ครับ
คือคำว่ามีดีอะมันมีมานานแล้วมานานตั้งแต่พี่ยังไม่เกิดเลย
อืม นานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะคำว่ามีดีเนี่ย ไม่ใช่ว่ายุคนี้เพิ่งมาพูดกันนะครับเป็นตำนานเลยนะครับบ้านหลังนี้นะ
นานแล้ว
เก่าแก่นะครับ
ถ้าคนขึ้นมาบนหิ้งจะรู้แต่คนที่มองอ่ะเขาก็จะมองว่า
ครับ
มีดี
ครับ
คือบ้านนี้แน่นอนคือสิ่งเนี่ยพอเริ่มนานเข้านานเข้า
ครับ
คือพี่น้องเราเริ่มเยอะขึ้นนึกออกไหม
ครับ
เริ่มเยอะขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นไปเห็นปุ๊บบ้านมีดีบ้านมีดีบ้านมีดี
ครับ
ก็เลยกลายเป็นบ้านมีดีทันที
จากตำหนัก
ตำหนักบ้านมีดี
ก็กลายมาเป็นบ้าน
สมัยก่อนอ่ะก็คือตำหนัก
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นบ้านแล้ว
อืม ครับพี่ทีนี้ตั้งแต่พี่โหน่งเนี่ยเรียนจบมาแล้วเริ่มไปสักแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วไปเองแล้วแล้วทีนี้ผมถามต่อไปว่า ยันที่พี่โหน่งสักมาในตัวเนี่ย อะไรที่พี่โหน่งประทับใจที่สุดชอบที่สุดรักที่สุด
ชอบและรักที่สุดเหรอ ก็ จะมียันเฉพาะตัวเฉพาะบ้าน
ครับ
ยัน อักขระ สัญลักษณ์ที่มือ
อืมเป็นยันสัญลักษณ์นะครับ
ใช่
นี่นะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะครับยันสัญลักษณ์นะ
แต่ถามว่าทุกตัวที่สักให้อ่ะเราชอบหมด
ชอบหมดนะพี่
แต่เราชอบอย่างเดียวคือเรารักมากและสิ่งที่ขอยากที่สุดคือสัญลักษณ์ที่บ้าน
อืมเป็นยันที่ขอยากที่สุดแล้ว
ใช่ ถ้าเราไม่ได้สักพ่อจะไม่ให้เลย
คือ อืม
ถ้าคนที่สักแล้วพ่อจะให้
ต้องมีรอยสักก่อนอยู่ดีๆจะมาขึ้นสัญลักษณ์เลยไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อนี่นะครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
คือเราต้องมีสักอย่างอื่นมาบ้างแล้ว
ใช
ไม่ใช่ว่าเรา
่
วันนี้เราไปปุ๊บใจเราอยากได้แล้ว
จะขอสัญลักษณ์เลยไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ่เป็นอย่างนั้นไปนะครับท่านผู้ชมนะก็คือ
ใช
ยากที่สุดแล้ว
ใช่
อืม
ยากมากสัญลักษณ์เนี่ยแล้วบวกกับ เราไปบ่อยๆเข้าอ่ะเราขอนู่นขอนี่เนี่ยเราได้มาครบแล้ว
ครับ
เราก็บอกพ่อไปพอพ่อเขาดู เออใช่ไหมมันครบแล้วเราขอสัญลักษณ์พ่อก็จะให้
ครับ แล้ว อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ ยกเว้นสัญลักษณ์ ยันอันไหนที่ สักยากต้องใช้เวลาขอยากโดยที่ไม่ใช่สัญลักษณ์พี่ถ้าในพูดถึงบ้านมีดีครับ
มันก็แทบทุกองค์นะ
อืม
แทบทุกตัวอักษร
ครับ
ถามว่า สักไหมสักยากไหมนานไหมใช้คำว่านานดีกว่า
ครับ
ก็บางอย่างถ้ามันเป็นรูปที่ใหญ่ๆมันก็จะนานหน่อย
อืม
ใช่ไหม ก็พ่อจะเหนื่อย
ครับพี่
สมัยก่อนที่พี่อ่ะสักกันก็พ่อจะสักธรรมดาให้อะไรให้ตลอด
ครับ
ก็คือมีเวลาก็สักสัตว์ใหญ่ให้อะไรให้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่สมัยนี้ก็อยากจะบอกนะว่า บางทีอ่ะ ได้เล็กๆก็ดีแล้ว
อืมในยุคนี้นะครับ
ในยุคนี้
แล้วทีนี้ ผมถามต่อไปว่าเท้าความกลับไปนะครับถ้าเราไปเนี่ยเราสามารถขอได้ไหมคนหนึ่งสองสามพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนึ่งคนหนึ่งพิมพ์ครับพี่ในยุคที่พี่ไป
ได้
ได้ใช่ไหมพี่อืมสมัยก่อนได้นะครับ
ถ้าสมัยก่อนได้ สมัยก่อนได้แน่นอน ก็คือ
ครับ
มึงทนได้ไหมล่ะ
อืมอยู่ที่ความอดทนของเรา
สมัยก่อนพ่อหนุ่มโหพ่อหล่อโหหล่อ
อืม ในยุค
หนุ่มแข็งแรง
พศ 2530กว่าพ่อท่านยังแข็งแรงอยู่ยังสักไหวอยู่
30กว่า แข็งแรงอยู่สบายอยู่
แล้วทีนี้ถ้าเราไปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราต้องมีการจองคิวไหมพี่วันหนึ่งบรรยากาศคนเยอะไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
อืมไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีคือไปเนี่ยคือมันหน้าเดิมๆใช้คำว่าหน้าเดิมๆดีกว่า
ครับ ครับ
มัน ก็ไปกับพวกเราอย่างเดียวอะเด็กปากน้ำ
ครับก็จะมีพี่น้องหน้าเก่าๆหน้าเดิมๆแวะเวียนกันมานั่งคุยกันบ้างมาสักบ้างมาเล่นกับพ่อบ้าง
หน้าเก่าปากน้ำ ใช่นั่งคุย ส่วนมากจะสักน้อยบางคนกลัวเจ็บ
ครับอืมอืม
ก็ไม่ค่อยสักก็คือนั่งคุยกันกับพ่อพ่อจะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เราฟัง
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืมก็คือมาพบปะพูดคุยกันด้วย
ใช่
มาเยี่ยมพ่อด้วยอืม
พบปะพูดคุยมากกว่า สักไหมก็มีสักแต่ว่า มันน้อยคนนะนึกออกไหม
ครับครับ
ถ้าเป็นรุ่นพี่มันเด็กบางคนมันเจ็บอ่ะใช้คำว่าเด็ก
อืม
ใช้คำว่าเด็ก17 16โดนต่อยก็ร้องไห้แล้ว
ครับพี่
แล้วนี่เข็มมันเนาะแทงไป
แล้วทีนี้ผมอยากถามพี่โหน่งต่อไปว่า ผมรู้มาว่าบ้านมีดีเนี่ยบางยันบางพิมพ์นะครับท่านผู้ชมนะ เวลาจะสักเนี่ยต้องมีพิธีต้องมีการยกหัวหมู
ใช่ ใช่อันนี้เรื่องจริง
มีบายสีมียันอะไรบ้างพี่
อันนี้เรื่องจริง ก็จะมีบัว
อืม บัวนะครับเป็นบัว
ใช่บัว สายฝาแล้วก็นารายณ์ทรงครุฑ
อืมนารายณ์ทรงครุฑนะครับเป็นยันใหญ่เลยนะ
ถ้าสมัยก่อนถ้ารุ่นปู่ก็หมูทองแดง
อื
หมูตัวละ 9 บาทสมัยก่อน
ม อืม
นี่แหละทีเด็ด
แล้วก็นี่นะครับบางคนนะครับพี่ๆน้องๆทางบ้านนะครับอยากทราบนะครับผมก็อยากทราบเหมือนพี่ๆน้องๆนะครับค่าครูสมัยก่อนเท่าไหร่ครับพี่พอตอบได้ไหม
ได้ครับ มันอยู่ที่เราอะตัวเล็กตัวใหญ่
อืม
อ้าวยกตัวอย่างสมมติถ้าคุณขอธนูมือ
ครับ
สักที่มือใช่ไหม
อยู่ที่มือนะครับท่านผู้ชมนะ
อ่า ก็ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดนะ26 บาท
26 บาทเกือบ30ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่
อ่า
แล้วผมสักมาตอนนั้น9ยอดก็ประมาณ39 บาท
อืม39 บาท
บัว16กับบัวมงกุฎ
อืม
59 บาท
59 บาทนะครับบัว16กับบัวมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับหรือว่ามียันไหนที่แบบว่า ค่าครูแพงกว่าถูกกว่าอะไรประมาณนี้พี่
มีมีแต่ว่าเป็นหลักร้อย
อืมเป็นหลักร้อย
หลักร้อยสมัยก่อนหลักร้อยก็ ถามว่าแพงสุดไหม ก็จะมีแค่ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
299 399
299 ครับ
แค่นั้นแหละ
เป็นยันอะไรครับพี่พอตอบได้ไหม
ก็
ยันที่2 299 399เนี่ยยันอะไรครับพอจำได้ไหมพี่
มัน
นี่เท้ากันยาวเลยนะต้องแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ
ถามว่า 2939ก็คือแบบเป็นยันที่แบบตัวใหญ่หน่อย นึกออกไหมถ้าเกิดคุณเป็นร่างใหญ่มาอย่างเงี้ย
อืมพิมพ์ใหญ่
ต้องใช้พิมพ์ใหญ่
อืม อ๋ออยู่ที่บุคลิกร่างกายเราด้วยนะครับ
พิมพ์ใหญ่หน่อยก็
อืม
แล้วแต่ศรัทธาบางคนเขาก็ใส่500 1,000เหมือนกัน
ครับ
สมัยก่อนนะ
ครับพี่
ก็อย่างถ้าเป็นรุ่นพี่เงี้ยรุ่นที่พี่สักอยู่อ่ะ ก็คือเป็นรุ่นนักเรียน
ครับ
ที่แทงมาตั้งแต่สมัยนานแล้วอ่ะ
ครับ
ก็จะเป็นแค่แบบเราไม่ได้เอามากมายอ่ะอย่างเสือเนี่ยพี่แทงมาเนี่ยเสือที่ขาเนี่ย
ครับ
ก็199
อืมเป็นเสือเพ่นใช่ไหมพี่
ประมาณนี้ใช่
199นะครับ
199ถ้าจำไม่ผิดนะ199หรือประมาณ899เนี่ยแหละ
แล้วที ครับ อืม
แต่ถ้าพูดถึงยันหมู
ที่ ครับ
ยันบัวที่แรงๆก็ ราคาไม่เกิน599 559หรือว่า49
อืม
39แค่นี้ค่าครูสมัยก่อนนะ
ครับ และทีนี้ผมได้ยินมาครับพี่ ถามแทนท่านผู้ชมเลยแล้วกัน บ้านมีดีเนี่ยท่านพ่อป่องเนี่ย เวลาเราสักยันต์เนี่ยมันต้องมีค่าครูใช่ไหมครับท่านผู้ชม เราให้ค่าครูพ่อไปแล้วเนี่ยมีไหมที่แบบว่าพ่อไม่เอาแล้วให้คืนกลับมา
โอ้ย
อ่า
อันนี้แน่นอนมีแน่นอน
ขอ
สมัยก่อนนี่ที่ไปนะ
สักนิดนึงพี่
คือชุดนักเรียน
ครับ
ที่ชุดที่พี่ไปกันนะ
ครับ
ก็คือนักเรียนจะได้ตังค์วันหนึ่งก็40 บาทเต็มที่นะ
ในยุคก่อนนะครับ
30 บาทไปโรงเรียน
40 บาท30บาท
ต้องเก็บถึง3 วันถึงจะได้ของสิ่งหนึ่ง
มันใช้เวลานะครับท่านผู้ชมนะ
พอไปถึงบ้านเสร็จปุ๊บ
ครับ
นั่งใต้ถุนนี่ขนมเปี๊ยะกล้วยกินก่อนเลยก่อนขึ้นบ้าน
อืม
พอขึ้นบ้านมาเสร็จสักเสร็จอะไรเสร็จพอถามว่ามึงมีตังค์กลับบ้านไหม
ครับ
พ่อบอกเลยมึงหยิบตังค์จากหิ้งกลับบ้านไปพ่อหยิบให้เลย
อ๋อพ่อเป็นคนหยิบให้ด้วยนะครับ
หยิบให้ด้วย
และอย่างเงี้ยผมถามหน่อยว่าเป็นที่พี่โหน่งคนเดียวไหมหรือว่าเป็นทุกคน
เป็นทุกคน
เป็นทุกคนนะครับความเมตตาของพ่อท่านนะครับ
เป็นทุกคน
นี่นะครับอีกหนึ่งคนแล้วนะ อีกหนึ่งคนนะครับที่นี่นะครับยืนยันเลยนะ
เป็นทุกคนแน่นอน อันนี้ 1,000,000% เพราะว่าเห็นแก่ตัว แบบ
อืม
เห็นกับตัวเองเลยว่า พ่อส่งเงินให้ได้กับตัวเองเลยว่า เงินสมมติค่าครูเนี่ย
ครับ
39 บาท
ครับพี่
เรามีตังค์ไป 60 บาทจะค่ารถไป70
ครับ
บาท
อืมครับ
เราก็มีตังค์แค่นี้ถวายหิ้งไปสมัยก่อนพ่อไม่นับลืมบอกไป
อืมพ่อไม่นับด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
เราเห็นค่าครูแล้วเนี่ยเท่านี้เท่านี้แต่ตังค์ในกระเป๋าเรามีอ่ะไม่พอ
ครับ
เต็มที่เด็กวัยรุ่นมีคนหนึ่ง80 บาท
ก็เยอะแล้วนะ30ปีที่แล้วเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ารถไปเนี่ยประมาณ10 บาท
ครับ
ค่ารถกลับอีก10 บาท
เป็น20ละ
ยังไม่รวมกินน้ำนะ
อืม อืม
เราซื้อน้ำกินอ่ะ
ครับ
ขวดละ3 บาทนะน้ำเอาให้เลย
โอ้ยท่านผู้ชม
3 บาท 5 บาท
3 บาทนะครับ
พูดถึงนะ
30 ปีที่แล้ว
เราซื้อน้ำเปล่ากิน
ครับพี่
ซื้ออะไรกินเนี่ย เสร็จปุ๊บขึ้นบ้านพ่อก็จะแทงให้พอเสร็จใส่พานพ่อก็ไม่เคยนับตังค์พ่อไม่เคยอะไรงั้น พอสักเสร็จพอได้เวลาบ่ายสองต้องกลับบ้าน
ครับพี่
พ่อถามว่ามีตังค์กลับบ้านไหม
อืมพ่อท่านจะถามเราก่อนเลย
ใช่
ว่าไอ้หนุ่มมีตังค์กลับบ้านไหมเนี่ยลูกประมาณนี้ไหมพี่อืม
ใช่ ใช่ประมาณนี้เลยพ่อจะถามเลยว่าเฮ้ยเอ็งมีตังค์กลับบ้านเปล่า
อืมก็คือท่านจะ
บางคนเขาพูดตรงๆเลยผมไม่มีพ่อ
ครับพี่
ก็คือต้องอาศัยเพื่อนแต่เพื่อนอ่ะรู้ทั้งรู้ในใจตัวเองว่าเพื่อนเรามีอยู่แล้วเพื่อนเราเตรียมไว้แล้ว100ซื้อกลับบ้านกัน
อืม ครับ ครับ
แต่มันก็พูดจากใจจริงมันไม่มี
ครับ
พ่อก็ส่งตังค์ให้เลย
อืม
เอาตังค์นี้กลับบ้านไปลูก
แล้วมีไหมพี่แบบว่าพ่อยื่นให้เราไม่รับ
ก็
มีไหม
ตอนเด็กเหรอ
ครับพี่ในสมัยพี่ไปอ๋อต้องมันก็รับกันอยู่แล้วนะครับพี่
รับ รับ รับแล้วก่อนกลับบ้านมีทีเด็ดด้วย
ครับพี่
พ่อจะให้ของดีกลับบ้านทุกวัน
เป็นอะไรครับพี่
เป็นเหมือนตะกรุดอะ แต่เป็นปูนขาวๆอย่างเงี้ย
อืม อืม พ่อหยิบให้
เขาเรียกอพอลโล เราไม่ได้เรียนหนังสือเราเกเรเรามีของดีเราแข็งแกร่ง
อืม อืม
นึกออกไหมเราแข็งแกร่ง
ใคร
เขายิงใส่ผม ดังแก๊กแก๊ก